คิดออกยังคะ ว่าจะรับโครงการไหนไปสักโครงการหนึ่ง ช่วยพระพรหมท่านหน่อย ไม่งั้นท่านต้องลิขิตอยู่พระองค์เดียว ก็บอกแล้วไงสร้างฤาษี มหาตนหายวับไม่ยอมช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้น ท่านมีโครงการอีกเก้าโครงการ นั่งอยู่องค์เดียว แต่ทำไง คราวนี้ ท่านก็ต้องหาบอกนะต้องหาผู้ช่วยเพราะสูตรต่างๆที่จะทำเก้าสูตรนี้ มันล้วนแต่ยิ่งใหญ่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น พระพรหมเอางี้ดีกว่า สร้างผู้ช่วย คิดโครงการ สมัยก่อนนั้นผู้ที่เฉลียวฉลาดมีสติปัญญามีความนึกคิด จากการที่จะรู้อะไรทั้งหมดได้นั้น ฤาษีทั้งนั้น เราจะพูดได้ว่าทุกคนในสมัยก่อน จะมาจากฤาษี ซึ่งเป็นผู้นับว่าเฉลียวฉลาดที่สุด ท่านก็สร้างเลยพระพรหมบอก เอาทางที่สองนี่ จะสร้างมนุษย์ขึ้นได้ต้องหาที่ปรึก ต้องตั้งคณะที่ปรึกษาขึ้นมาก่อน ก็สร้างสร้างฤาษีนะ พระพรหมเอะอะอะไรก็สร้างฤาษีขึ้นมาก่อน ก็สร้างฤาษีปุษยะ จากพระพุทธเจ้าโอ้ อย่างนี้นะปุษยะ เกิดอ้าวก็ได้ขึ้นมา แล้วก็ สร้างพระวสิทธิ์ พระวสิทธิ์นี่พระวสิทธิ์นี่ ถ้าจะเล่าถึงประวัติพระวสิทธิ์องค์เดียวก็หัวเราะกันแย่แล้วกัน ท่านเป็นผู้ที่ก่อเรื่องอะไรไว้ได้มากมายก่ายกอง ทั้งให้พรทั้งสาปพระฤาษีพระวสิทธิ์ฤาษีนี่ทำได้แนบเนียนที่สุด ต่อไปท่านไม่คุณไม่ค่อยได้ยินชื่อ พระฤาษีกระตุ อันนี้ต่อไปคุณรู้จัก พระนารถมหาฤาษี ของเราเรียกกันภาษาไทยว่านารอด หรือพระนาฏฤาษี สร้างขึ้นมานะคะ เอาตัก ตักขึ้นนี่แหละ สร้างพระฤาษีนารอดขึ้น สร้างหมดเลยแต่ที่สำคัญคือสร้างพระธรรมด้วยนะคะ พระธรรมนั้นก็คือความนึกคิด ถ้าอะไรที่จะต้องนึกคิดและประสบความสำเร็จอันนั้นมาจากดรัมมะ เราเรียกกันว่าธรรมแต่ออกเสียงของทางทางฮินดูดรัมมะ สร้างขึ้นมาอีก แต่พระธรรมนี่หรือเราเรียกพระธรรมพระธรรมก็ไม่ใช่ทออำธรรมดรัมมะ พระธรรมนี่ถือว่า เป็นหนังสือที่ใหญ่ แต่พระนารมหาฤาษีนี่ คนไหนที่อยู่การสื่อสาร ต้องไหว้พระนารถนะคะพระนารถคนละองค์กับพระพรตฤาษีที่ทางฝ่ายนาฏศิลป์ไหว้นะคนละองค์กันนั่นพระพรต พระนารถนี่คือ นะ พระอิศวรสั่งว่ายังไงก็เอาไปบอกคนนี้จากคนนี้ก็ไปบอกคนนั้นจากคนนั้นก็บอกท่านเหมือนกับ มือถือคุณนะ เพราะอะไรปรากฏปุ๊บไปปั๊บหมดอะไรที่ พระนารถมหาฤาษีทรงทราบโลกสามโลกไม่ใช่โลกเดียวนะสามโลกต้องรู้เหมือนกันหมด นี่ก็เหมือนกัน ท่าน มีเรื่องอะไรได้มากมายก่ายกอง เพียงแต่ถ้าคุณไปฟัง เรื่องของมหาภารตยุทธ คุณก็จะหัวเราะพระฤาษีนารถแหละว่า แม่ช่าง เล่านั้นบอกคนนี้เรื่องนี้บอกคนนั้นจนกระทั่งช้างเอราวัณนี่ก็เกิดเรื่องกับพระพระนารถมหาฤาษี คราวนี้พอสร้างขึ้นมา ตั้งเยอะตั้งแยะ เรียกว่าหมดเขา หมดหน้าตักก็คงพระนารถมหาฤาษี เอาในตัวนะสร้าง เอาความรู้สึกนักคิดพระธรรม หมดทั้งตัวแล้วตั้งแต่พระเศียรเนี่ยถึงถึงพระบาท เอาไป เนรมิตสิ่งนี้เอาสิ่งเนรมิตหมดแล้ว ทำไง ก็หมดแล้วอย่างที่ดิฉันบอก ไม่บอกในในหนังสือบอกว่าพระพรหมมา ไม่สามารถสร้างมนุษยโลกอีกจากส่วนใดของพระกายได้เลย ก็ตามเคย สร้างฤาษีอีกแล้ว สร้างแล้วหมดแล้วโครงการสร้างมนุษย์ ทำไง ถ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาคนเดียวก็ไม่ได้ ต้องมีมนุษย์เป็นจำนวนมากๆหมดหวังก็จะไปพึ่งพวกฤาษี ฤาษี ฤาษีชั้นสูงนี่ ส่วนใหญ่แล้ว มันไม่ค่อยยุ่งกับเรื่องของ ที่จะสร้างมนุษย์ขึ้นมาเท่าไหร่แต่ที่มีเพราะอะไรล้วนแต่ทางคัมภีร์พระเวทให้เหตุผลได้ทั้งนั้นว่าทำไมจะต้องมี ทำไม ก็ต้อง นึกสิ ในเมื่อพระศิวะ มีกระแสรับสั่ง ให้ท่าน สร้างจักรวาลอะไรสร้างอะไร มนุษยโลก แล้วมนุษย์จะมีอยู่คนเดียวหรือมีแค่ฤาษีแค่นั้นได้ยังไง ต้องมีมนุษย์ให้สมกับที่มีจักรวาล ท่านก็ต้องนึกอ้าว มหาศิวะ รับสั่งให้ท่าน สร้างมนุษยโลก ท่านก็จนปัญญาแล้ว อย่างเคย ไม่รู้อะไรก็ถามพ่อ ไม่รู้อะไรก็ถามแม่ถามพ่อแม่ดูซิว่า เรื่องจะสร้างต่อไปนี้ จะทำยังไง แต่ก่อน ก็ต้องนึกก่อนมหาวิษณุหรือพระนารายณ์หรือตอนหลัง นี่ เรียกกันว่ารู้จักกันดีแล้วก็ไปปรึกษามหาวิษณุเทพก่อนว่า ไอ้ที่จะสร้างใหม่เนี่ย มันจะต้องเป็นยังไง เพราะพระมาตอนนั้นก็มีท่านยังไม่มีพระสรัสวตีนะครับ จะทำไงนี่ ถามใครไม่ถามไปถามมหาวิษณุ มหาวิษณุนี่ นอกจากรูปงามแล้วนะคะ ต้องรู้ว่านิสัย ถ้าเป็นมหาศิวะ ถ้าเป็นผู้ชายก็อายุสักสี่สิบ เป็นนักปราชญ์ แล้วก็มักจะถือพรต เงียบขรึมรูปงามแบบ ผู้ที่เป็นปราชญ์อายุสี่สิบนิ่งๆไม่ค่อยก่อเรื่อง แต่ถ้ากริ้วขึ้นมาเมื่อไหร่ ล้างหมด ล้างหมดแล้วสามโลกที่ไฟบลายกัน แต่ถ้ามหาวิษณุนี่ จะรูปงามผิวขาว ก็เกิดมานะคะในดอกบัวรูปงามที่สุดในกระบวนเทพทั้งหมด และ สนุกสนาน ช่างเล่นคิดเล่น แล้วคิดอะไรประหลาดพิสดารนี่ถ้าคุณจะบนอะไรที่มันประหลาดพิสดาร ขอบอกว่าคุณต้องบนมหาวิษณุ และดิฉันเคย ที่จริงก็ไม่ถูกนะคะ เคยล้อเลียนนะ ในใจไม่กล้า มหาวิษณุที่รอยยิ้มบนคมดาบ คือเมื่อไร แย้มพระสวนขึ้นมาแล้วซ่อนเล่ห์กลไว้ ไม่มีดีสักเรื่อง มีแต่เรื่องที่มันประหลาดพิสดารเพราะฉะนั้น พระพรหมมานี่ก็ สร้างอะไรแล้วหมดปัญญาใครว่ามหาบรมมาลิขิตอะไรได้หมดปัญญาถามมหาวิษณุ มหาวิษณุก็บอกว่า สิ่ง ที่จะมาเป็นคู่กันนั้น จะต้องเป็นสตรี รูปร่าง งดงามอ่อนช้อยเป็นสิ่งวิเศษอันยิ่งใหญ่เหมือนใครก็เหมือนพระแม่อุมา ซึ่งเป็นภาคหนึ่งของ พระอิศวรพระอิศวรท่านเสกพระแม่อุมา แยก ออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนที่เป็นโยคะยังอยู่ในพระศิวะแต่ในส่วนที่เป็นอิทธิฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ อยู่กับพระแม่อุมา คุณสังเกตไหม ผู้ชายที่เป็นนักปราชญ์จะนิ่งสงบ แต่ผู้หญิงที่เก่งฉกาจปราดเปรียวนั้น คือผู้หญิงที่ดุร้าย พระแม่อุมานี่กับพระแม่ทุรคาคนละองค์นะคะวันหลังค่อยเล่าว่าองค์ไหนเป็นองค์ไหน แต่ มหาทุรคาหรือพระแม่อุมาถ้าเมื่อไหร่ทรงกริ้ว ยิ่งกว่ามหาวิษณุเพราะท่านมีอิทธิเท่ากับ มหาศิวะ แม่พระ วิษณุก็เล่าชีว่าผู้หญิงต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พระพรหมมาเออใช่ เพราะเคยเห็นแล้วว่าพระแม่ศักติศิวะ งดงาม มีฤทธิ์ และ แม้แต่มหาศิวะ ซึ่งท่านทรงเป็นโยคี ก็ยังเกรง ยังเกรงฤทธิ์มหาอุมาเทวีเพราะนั่นท่านรู้ว่าฤทธิ์ของท่านแยกไปแล้วใช้อะไรได้บ้าง แต่ดิฉันก็ชอบ มานั่งอยู่ในเทวาลัยด้วยท่านก็อยู่ตรงนี้ ดิฉันชอบในใจว่า มหาเทพกลัวเมีย จริงๆเลย มหาศิมหาศิวะนี่ เวลาที่มีเรื่องใหญ่ กับ มหาอุมาเทวีคือมีเรื่องขัดข้องกัน ผู้ที่หนีออกจากไกรลาสคือมหาศิวะค่ะ และไปประทับอยู่ในสวนของพระของพระนู่นค่ะ พญายม พญายมมีสวนสวยท่านก็แอบไป ไปจำศีลนี่นั่นไปคุยกับพระยมผู้ครอง อำนาจเหนือชีวิตทั้งหมด คงจะคุยกันถูกคอนักปราชญ์กับนักปราชญ์พญายมนักปราชญ์นะครับ นักปราชญ์กับนักปราชญ์แล้วก็ไปคอยดูว่า มหาอุมาเทวี หายกริ้วหรือยังท่านโกรธง่ายหายเร็ว เพราะฉะนั้นพอหายกริ้วแล้วมหาศิวะก็ค่อยๆกลับไปอยู่ไกรลาสตามเดิม คราวนี้ มหาวิษณุต้องสวยอย่างนั้นต้องเก่งอย่างนั้นต้องดีพระพรหมก็นั่น นั่นแหละเขาเรียกว่าสตรี ก็ต้องสร้างอย่างนั้น มหาพรหมมาก็รู้แหละ ว่าต้องสร้างสตรีขึ้นมากับปุรุษะผู้ชาย ทำไม สร้างสตรี ยังไม่เคยสร้างเลย แต่มหาศิวะ สร้างมหาอุมาเทวีได้พระมหาศิวะต้องทรงรู้สูตรแห่งการสร้างสตรี บรมลิขิตที่เกิดผู้สตรีขึ้นอย่างพวกเราขอแน่ใจ ผู้หญิงนะคะมาจากสิ่งที่สูงสุด ยิ่งกว่ามหาบรหมาตามไสยวนิกาย คือ เป็นสูตรที่มาจากมหาศิวะ โดยตรง ที่ฉันรู้ว่าคุณนั่งฟังจนเบื่อหน่ายคุณอยากรู้อย่างนี้ สูตรสร้างผู้หญิงนี่เป็นอย่างไร ตอนนี้ค้างไว้ ให้คุณนั่งคิดว่านั่น สร้างผู้หญิงนี่ สร้างอย่างไร ถึงให้ผู้หญิงที่อ่อนช้อยที่สุดฉลาดที่สุด คุณเชื่อดิไม่มีอะไรที่ผู้หญิงไม่รู้ รู้หมด รู้ไปหมดเรื่องของใครเนี่ยผู้หญิงรู้หมด แต่ผู้หญิงไม่รู้อย่างเดียว ก็จริงๆนะ คือเรื่องของตัวเองว่าเป็นมาอย่างไร วันนี้เราไปดูว่าผู้หญิงเขาสร้างกันยังไงขอบคุณค่ะ